จากคุณสุพัฒน์แซ่ลู่ครับ หลวงตา ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลับไปนอน ต่อเกิดนิมิตขึ้นมามีแรงดึงดูดดูดผมเข้าไปในนิมิตหลวงตาครับนี่คือสภาวะอะไรครับหลวงตา
โอ้โห อันนี้สภาวะที่เป็นสภาวะธรรมตัวหนึ่งนะ ลองลองแนะนำนักปฏิบัติหลวงตาจะแนะนำ อ่ะลองลองดูนะ ถ้าเราตื่นสมมติว่าเราตื่นเที่ยงคืน หรือตีหนึ่ง เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราอย่านอนต่อ เราลุกขึ้นมานั่ง นั่งมีสติอยู่ดูลมหายใจ ดูไป ไม่ต้องไปกำหนดเวลาหรอกนั่งให้มันได้นานที่สุดอะ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตามถ้าถึงตีสี่ปุ๊บอย่างเงี้ยเราดูนาฬิกาถึงตีสี่ เรานอนเลย นะ นอนเลย นอนดูลมไปจนหลับ หรือไม่หลับก็ตามมัน ถ้าเราเห็นอะไรตอนนั้น ตอนที่ตีสี่จะไปถึงตีห้า ตอนเช้ามาและจิตตัวนี้จะไปรู้ล่วงหน้า สังเกตดูดีๆนะ รู้เลย รู้จริงด้วย ถ้านักปฏิบัติ <laughs> เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับให้ถ้าอยากรู้อะไรพรุ่งนี้อย่างเงี้ย ฮะ
ช่วงเวลาตีสี่ตีห้าเนี่ยเหรอเจ้าคะที่มันจะแสดงให้รู้
คือตอนเราลุกขึ้นนั่งเนี่ยมันมันมีสมาธิมีอะไรอยู่แล้วที่พอเราพักแล้วเราไปนอนปุ๊บเงี้ย มันจะเห็น เห็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้
ต้องต้องต้องไปลองทำดู
<laughs> หลวงตาเนี่ย เมื่อก่อนหลวงตาเนี่ยครูบาทุยมาอยู่ใหม่ๆ ครูบาทุยครูบาวัดครูบาเสงเนี่ย นะ ฝึกเขาฝึกแบบจนอันนั้นแล้วหลวงตาก็แนะนำอย่างเงี้ยไปลองดูนะ อ่า ไม่นานกลับมาโอ้ยมากราบสารภาพโอ้จริงอย่างหลวงตาพูดเลยใช่เพราะเรารู้จักสังเกตตัวเอง แต่อันนั้นไม่ใช่เรื่องวิเศษวิโสอะไรหรอก นะ
ลุกขึ้นมาต้องไปล้างหน้าอาบน้ำก่อนไหมเจ้าคะหรือนั่ง
ไม่ต้อง นะ นะ มันจะเกิดการเห็นอะไรเหมือนเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น เขาเรียกอนาคตัง หลวงตาเนี่ยเหมือนเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ ที่จะไปบิณฑบาต ของเกียม พอดีตื่นเช้ามาประมาณตีสี่ ตีสี่ตีห้าตีห้า หลวงตาก็ลุกมานั่งไปแปรงฟันอะไรมาเลยมานั่งครูบาชัยก็มานั่งกับอ่าอ่า ทนายอาจก็มานั่งอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกโทรไปหานายอำเภอดูสิ ก็เลยถามครูบาชัยว่าหลวงตาว่า วัดเราฝนตกใช่ไหม วันนั้นตอนเช้านะ ฝนตกคือจะไม่บิณฑบาตอ่ะมันจะไปไม่ได้ แต่หลวงตาว่าเห็นอยู่โขงเจียมอ่ะ มันฝนหยุดแล้ว โทรไปดูไปเชื่อ <laughs> พอดีทนายอาจก็โทรไปแล้วหลวงตาก็โทรไป โทรไปพร้อมกันเราคนหนึ่งไปติดต่อนายอำเภอ นายอำเภอว่า กำลังปูเสื่อ ฝนหยุดตกแล้ว ลองดูนะเรื่องของจิตเนี่ยโอ้โห แต่ถ้าเราสังเกตในการฝึกฝนฝนสังเกตตัวเองหลวงตาในฝึกตัวเองมาอยู่ในป่าในหลายปีเพื่อจะฝึกเรียนรู้พวกนี้ เราไม่ได้คิดนะเราฝึก เราสังเกตเราสังเกตทุกกระเบียดนิ้วของเรารายละเอียดของสมาธิของอานาปานสติของสภาวะต่างๆเราใช้เวลาอยู่ในป่า สามสี่ ปีเพื่อจะเรียนรู้ตัวเอง เพื่อรายละเอียดเพื่อจะ อ่าเรารู้ว่าวันข้างหน้าเราก็ต้องมาพูดเรื่องพวกนี้ กับลูกศิษย์ลูกหาเพราะลูกศิษย์ลูกหาเป็นหลายอย่างหลายคนหลายนิสัย ฮะ เราต้องเรียนรู้หลายๆโรคเป็นหมอเนี่ยเนาะ จริงไหมไม่ใช่จะให้ลูกศิษย์ปวดท้องคนนี้ปวดหัวคนนี้ปวดขาก็ใช้ยาพาราอย่างเดียวไม่ใช่ เพราะนิสัยวาสนาลูกศิษย์ไม่เหมือนกัน ฮะแต่ละคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกับหลวงตาเนี่ยไม่เหมือนกันอย่าอยากไปคือเหมือนครูบาอาจารย์ไม่ใช่ เพราะว่าบุญธรรมกรรมแต่งวาสนาวาสนาบารมีสร้างมาไม่เหมือนกันสภาวะธรรมกรรมก็ไม่เหมือนกันจะเข้าไปถึงธรรมก็ไม่เหมือนกันแต่ธรรมนั้นเป็นอันเดียวแต่สภาวะไม่เหมือนกัน ฮะ จำไว้